สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีและก็ยินดีกับ เพื่อนๆชาวม สามสิบสามนะคะ เรารักกันใครที่เปิดแอปมาแล้วนะคะของกระเป๋าตังค์นะคะไม่เจอ เอ่อ เรารักกันนะคะ ให้ไป อัปเดตนะคะให้ไปอัปเดตม สามสิบสามมาใหม่นะคะอัปเดตกระเป๋าตังค์นะคะ เข้าไปที่ Play Store แล้วก็อัปเดตมาใหม่นะคะ มันจะขึ้นม สามสิบสามแบบนี้นะคะ ถ้าใครอัปเดตแล้วนะคะ ให้เรากด ไปที่ใช้สิทธิ์เลยนะคะ เพื่อ รับรายละเอียดข้อตกลงต่างๆนะคะ รายละเอียดข้อตกลงก็จะยาวหน่อยนะคะ ช่วงระยะ ต่างๆที่ม สามสิบสามเขากำหนดให้นะคะ ใคร เป็นคนไทยก็จะได้รับกันทุกคนนะคะ เฉพาะ ผู้ประกันตนนะคะที่ มีสิทธิ์นะคะม สามสิบสาม เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนา ของธนาคารกรุงไทยนะคะ จะได้รับวงเงินโครงการผ่านแอปพลิเคชันกระเป๋าตังจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อสัปดาห์ พออ่านจบนะคะด้านซ้ายมือจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมให้เราติ๊กนะคะแล้วก็มันจะขึ้นแถบสีน้ำเงินด้านล่างให้เรากดตกลง เพื่อรับสิทธิ์นะคะ แล้วเขาก็จะแจ้งว่า ตามรายละเอียดนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาถึงจะ รับไอ เริ่มต้นในการใช้งานนะคะ ฝากขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ ข่าวสารดีๆยินดีกับ เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะที่ใช้ที่มีสิทธิ์ของม สามสิบสามนะคะรับ เงินไม่เกิน สี่พัน บาทต่อคน นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ